ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการจัด tier list ตัวละครใน AVA และ AVM กันนะครับผม ซึ่งผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เอาตัวละครมาหมดนะครับ เพราะตัวละครมันก็ค่อนข้างเยอะเนาะผมก็เอาแบบตัวละครที่พอมีบทเด่นๆอยู่บ้างนะ โอเค โดย tier ของเราจะมีสี่ tier นั่นก็คือโคตรโหดโคตรอันตราย ก็คือตัวละครที่โหดระดับภัยพิบัติที่สามารถทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างได้ และ tier ต่อมาเลยก็คือเก่งขี้ไหก็คือแบบอืมก็แบบเก่งอะสู้เก่งอะแบบอื้อหือ ทำให้เราเห็นได้เลยว่าพี่แกนี่สู้เก่งมากอะไรประมาณนี้ พอได้ พอได้ก็คือ พอสู้เป็นนะเออแบบพวกที่พอสู้เป็นไม่ได้สู้เก่งมาก ไม่ได้มีพลังเวอร์วังอลังการอะ กากไก่กระจอกไอ้เขียนผิด โอเค tier ต่อมาเลยคือกากไก่กระจอกก็คือพวกที่สู้ไม่เป็นเลยนั่นเอง ซึ่งก็ขอบอกว่าในนี้มันมีด้วย โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากันเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โดยตัวละครตัวแรกก็สีเขียว อ่า สีเขียว สีฟ้า สีแดง สีเหลือง เอาไปเลยครับ tier พอได้ อย่างที่เราเห็นใน คลิป AVA AVM นะครับว่าจริงว่าพวกเขาเป็น stick figure ธรรมดาที่พอมีทักษะการต่อสู้อยู่บ้าง แต่เขาไม่ได้มีพลังที่เวอร์วังอลังการนะครับ เอาง่ายก็คือพอสู้เป็น แต่ไม่ได้ แข็งแกร่งขนาดที่ว่าจะไปวัดกับพวกตัว top ๆได้แบบเดียวๆหนึ่งๆอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าตอนล่าสุดมันก็เพิ่งจะแบบตบแก๊ง Mercenary มาคือ โอเคครับ ตัวต่อมาเลยก็คือ The Chosen One The Chosen One เอาไปเลยครับ โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ เนื่องจาก The Chosen One เป็นตัวละครที่มีพลังทำลายล้างค่อนข้างสูง แถมเขานั้นก็ยังมีทักษะอื่นๆอีกมากมาย ทั้งไหวพริบที่ดีทั้งความแข็งแกร่งบอกเลยว่าเขานั้นเป็นหนึ่งในตัวละครที่แข็งแกร่งตัวหนึ่งเลยใน AVA นะครับ โอเค ตัวต่อมาเลยก็คือ Second Coming ร่างปกตินะครับ Second Coming ร่างปกติผมให้อยู่ tier พอได้แล้วกันนะครับ เพราะถึงแม้ว่า Second Coming เนี่ย จะเป็นตัวเอกนะครับ แต่ว่า ในร่างปกติเนี่ยเขาก็เป็นเหมือน stick figure ธรรมดาเลยครับ ก็คือไม่ได้มีพลังที่โอเวอร์โอวัง แต่เขาเป็นตัวละครที่สู้เก่งที่สุดในแก๊ง Power Ranger แล้วแหละครับตอนนี้ โอเค ต่อไปเลยก็คือ The Second Coming Awakening เอาเอาไปเลยครับ โคตรโหด โคตรอันตราย ลากไปไป โอเค เอาไปเลยโคตรโหดโคตรอันตราย เพราะอย่างที่เราได้เห็นครับใน AVA ก็คือ The Chosen One เนี่ย ไม่สามารถสู้กับ The Dark Lord ที่มีไวรัสแบนได้นะครับ แต่ Second Coming Awakening เนี่ยสามารถ ตบ The Dark Lord ที่มีไวรัสแบนได้แบบ จี จี Easy เลย ซึ่งนั่นมันก็เป็น จุดยืนได้แล้วนะครับว่า Second Coming Awakening เนี่ย เก่งกว่า The Chosen One แน่นอนล่ะ โอเค ตัวละครต่อมาเลยก็คือ Agent จาก Mercenary นะครับ Agent เอาไปเลยครับ เก่งชิไหครับ Agent นะครับเป็นมือขวาของวิกตึมนะครับหรือเรียกงี้เรียกงี้ก็ได้นะเขาเป็นมือขวาของวิกตึมนะครับ ซึ่งความสามารถหลักๆของเขาเนี่ยก็คืออืมจะเรียกว่าอะไรดีมันเป็นเหมือนแท็บที่มันมีอาวุธให้เขาเลือกใช้อะครับเออซึ่งอาวุธที่เขาเลือกใช้แต่ละอย่างเนี่ยเขาก็แสดงให้เห็นเลยว่าเขานั้นสามารถใช้ได้อย่างชำนาญนะครับ แถมเขานั้นยังมีความเป็นผู้นำที่สูงอีกด้วย โอเคครับ ตัวละครต่อมาที่จะพูดถึงเลยก็คือบาริสต้านั่นเอง ซึ่งบาริสต้าเนี่ยก็เอาไปเลยครับเก่งชิไห แล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรมากกับบาริสต้าเนาะเขาเป็นหนึ่งในแก๊ง Mercenary ซึ่งความสามารถของเขานั้นก็คือ เขานั้นสามารถเสกอาวุธออกจากหัวได้นะครับ ใช่ครับคือเขาเสกอาวุธออกจากหัวได้นะไม่ว่าจะเป็นดาบระเบิด อาร์ พี จี ลำแสงปืนบอกเลยว่าทำได้หมด โอเคครับ ตัวละครตัวต่อมาเลยก็คือไพรมอลนะครับไพรมอลก็ไปเก่งชี้ไห ซึ่งไพรมอลนะครับเขาเป็นหนึ่งในแก๊ง Mercenary ที่ผมคิดว่าน่าจะเก่งที่สุด เขานั้นมีความชำนาญในการใช้อาวุธ แล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นร่างสัตว์ป่าได้ด้วยนะครับเออซึ่งร่างสัตว์ป่าของเขาเนี่ยโคตรเท่เลยแบบตัวใหญ่แถมยังสามารถงอกระยางควบคุมระยางได้จากในตอนล่าสุดที่เราเห็นที่เขาทำกับ ผมไม่แน่ใจว่าสีอะไรน่าจะสีแดงนะ โอเค ตัวละครตัวต่อมาครับ นั่นก็คือทางด้านของฮัสซาดนะครับฮัสซาดเอาไปเก่งชี้ไหฮัสซาดนะครับเป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊ง Mercenary ที่ค่อนข้างจะสู้ด้วยมือเปล่ากับเขายากหน่อยนะครับ เพราะว่าการเคลื่อนไหวของเขานั้นมันค่อนข้างจะแปลกๆนะครับ อย่างที่เราอย่างที่เขานั้นได้เข้าไปโจมตี Second Coming นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าการต่อยการเตะของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะแปลกๆนะครับ แล้วมันจะมีคลิปคลิปหนึ่งให้เราดูนะครับ ก็คือตอนที่ Agent จะหาคนเข้าแก๊ง Mercenary นั่นแหละครับฮัสซาดนะครับเขาได้ทำการเปลี่ยนรูปร่างตัวเองไปมาจนมันมีอยู่รูปร่างหนึ่งที่เขานั้นได้ไปหยิบระเบิดนิวเคลียร์มานะครับ ซึ่งแบบ <laughs> โคตรเหวอครับ ตอนผมดูนี่โคตรเหวอก็หมดแค่นี้นะครับสำหรับฮัสซาดโอเค เราไปดูตัวต่อไปกันเลย นั่นก็คือฮีโร่บรายนะครับฮีโร่บรายนะครับ เอาไปเลยครับโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ ซึ่งเราก็น่าจะรู้พลังของฮีโร่บรายกันเป็นอย่างดีนะครับนั่นคือพลังพี่แกเนี่ยโหดมากขนาดที่ว่าสามารถต่อสู้กับคิงส้มได้แบบสูสีมากๆเลยนะครับ ถ้าถ้าไม่ติดว่าตอนนั้นคิงส้มเนี่ยรู้วิธีในการจัดการตัวละครจาก Minecraft ซะก่อนนะ โดยการดูดเข้าไปในไม้คทาซะเลย ถ้าคิงส้ม ผมว่าถ้าคิงส้มเนี่ยไม่รู้วิธีจัดการนะตอนตอนนั้นเนี่ยยังไง ผมว่าฮีโร่บรายเนี่ยก็น่าจะเอาคิงส้มอยู่อยู่นะ โอเคครับ ตัวละครตัวต่อมาเลยก็คือโก ลูกชายของคิงส้ม ครับไปอยู่กาไก่กระจอเลยครับ คือน้องแกเนี่ยสู้ไม่เป็นนะครับ บอกก่อน กูมาติดทำแล้วผมมาทำไมอยู่เนี่ยเออโอเคต่อ Corn Dog Guy อ่ะไปอยู่กับโกเลย กาไก่กระจอก โอเคครับตัวละครตัวต่อมาเลยก็คือ Wither Queen Wither King นะครับ Wither King เอาไป tier เก่งชี้ไหเลยนะครับ Wither King นะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งเลยทีเดียวพวกเขานั้นสามารถที่จะต่อสู้กับ Spider Queen ได้แบบสูสีดูดีเลยนะครับ ก็ตอนนั้นก็เป็นโชคดีของไอ้แก๊ง Power Ranger ไปแล้วกันนะ โอเคตัวต่อมาก็ Cursor Mouse ของอลันก็ เอาไปเก่งขี้ไหแล้วกัน ซึ่ง Cursor Mouse ของอลันเนี่ย ผมให้ tier เก่งขี้ไหเลยก็เพราะว่าเขานั้นแสดงให้เราเห็นในหลายครั้งนะครับว่าถึงเขาจะใช้แค่ Cursor Mouse เนี่ยเขาก็สามารถเอาชนะแก๊ง Power Ranger ของเราได้นะ แต่ถึงกระนั้นเขาเขาก็ไม่ได้เก่งพอนะครับ ที่จะต่อสู้กับพวก Chosen One หรือ The Dark Lord หรือ Victim อะไรพวกนี้นะครับ Victim ร่างแฮกเกอร์นะเออโอเคครับ ตัวละครตัวต่อมาเลยก็คือแม่มดหรือวิสนั่นเองเอออืมเอาไงดีอืมมันถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งนะแต่มันเก่งไม่สุดนะครับ คือมันเนี่ยสามารถต่อสู้กับแก๊ง Power Ranger ได้นะ แต่ว่าไม่รู้ดิคือมันเก่งยังมันเก่งยังไม่สุดนะครับ เอาไป tier พอได้ก็แล้วกันนะเพราะถึงจะดูเก่งขนาดไหนแต่ คือถ้ามันไปเจอพวกตัวระดับเก่งชี้ไหเนี่ยผมว่าก็ไม่น่ารอดนะไอ้แม่มดเนี่ยโอเคครับ ตัวละครตัวต่อมาก็เนวี่นะครับเนวี่ก็คือพ่อของสีม่วงนะครับผมเนวี่เอาไปเลยครับ tier พอได้ครับ เนื่องจากว่าเนวี่เนี่ยเขาเป็นตัวละครที่สอนทักษะการต่อสู้ต่างๆให้กับสีม่วงนะครับ ก็สีม่วงที่ต่อสู้เก่งเนี่ยก็มาจากเนวี่ล้วนๆนั่นแหละครับ ก็เอาไปเลยครับ tier พอได้นะครับ โอเคครับ ตัวละครตัวต่อมาก็คือวิกตึมร่างปกตินะครับวิกตึมร่างปกติ ถ้าเป็นวิกตึมร่างปกตินะครับ ผมให้ไปเลยครับ กากไก่กระจอกนะครับ เพราะว่าถึงวิกตึมร่างปกติเนี่ยเขาจะฉลาดแค่ไหนแต่ทักษะการต่อสู้ของเขาไม่มีเลยนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าตอนที่วิกตึมร่างปกติเนี่ยได้ทำการซ้อม The Chosen One นะครับ มันจะมีอยู่หลายจังหวะเลยนะครับ ที่เขาเนี่ยเกือบจะโดน The Chosen One เล่นนะครับ เออ ขนาดโดนเพิ่มพลังไปแล้วเนี่ยยังเกือบโดน The Chosen One เล่น มันก็แสดงให้เห็นเลยว่าทักษะการต่อสู้ของเขาเนี่ยยังอ่อนอยู่นะครับ โอเคครับ ตัวละครตัวต่อมาเลยก็คือ ทางด้านของวิกตึมแฮกเกอร์นะครับวิกตึมแฮกเกอร์เอาไปเลยครับ โคตรโหดโคตรอันตราย จากที่เราเห็นในตอนล่าสุดนะครับ คือวิกตึมแฮกเกอร์เนี่ยแฮกคอมของอลันนะครับ แถมยังกำแถมยังต่อสู้กับอลันและชนะมาด้วยนะครับ บอกเลย บอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่แข็งน่าจะแข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอดู อี พี หน้านะครับว่า Second Coming Awakening เนี่ยจะโผล่มาไหมนะครับ โอเค ตัวละครตัวต่อมาก็วิลลาบอทวิลลาบอทผมให้ tier เก่งชิไหนะครับ ที่ผมให้ tier นี้นี่เนื่องจากว่า วิลลาบอทเนี่ยสามารถเอาชนะแก๊ง Power Ranger ได้นะครับ สามารถเอาชนะ Second Coming ร่างปกติและแก๊ง Power Ranger ได้ แต่วิลลาบอทนะครับ แค่ตัวเดียวไม่สามารถเอาชนะ The Chosen One ได้นะครับ ก็ต้องลุมเอานะ โอเค ตัวละครตัวต่อมาเลยก็คือสีม่วงนะครับผม สีม่วง คือเอ่อเอาไงดีอะสีม่วง ผมก็อยากให้เขาอยู่ tier เก่งชี้ไหนะ แต่ว่าถ้าไปเทียบกับตัวละครในพวกตัวเก่งชี้ไหเนี่ยสีม่วงคือดูจะอ่อนไปเลยอะ อ่ะอืมไปอยู่พอได้แล้วอ่ะไปอยู่พอได้แล้วกันนะ เพราะเอ่อสีม่วงยังไงพื้นฐานเขาก็เป็นเอ่อ stick figure ธรรมดาที่ที่แบบเอ่อพอมีทักษะการต่อสู้ ซึ่งผมว่าทักษะการต่อสู้ของสีม่วงเนี่ย เหนือกว่าแก๊ง Power Ranger ทุกคนเลยนะเออ น่าจะเป็นเพราะเขาได้การฝึกฝนเขาได้รับการฝึกฝนมาจาก Navy ด้วยนั่นแหละ โอเคครับ ตัวละครตัวต่อมาของเราได้ก็คือตัวละครสุด bug ที่เกือบทำลายโลก Minecraft มาแล้วอย่าง คิงส้มเอาไปเลยครับ คิงส้มเอาไปเลยครับ โคตรโหดโคตรอันตราย เราก็น่าจะรู้วีรกรรมของพี่แกดีนะครับ แม่เกือบทำลายโลก Minecraft นะครับ พลังระดับนี้เนี่ย พี่แกไปอยู่ในโคตรโหดโคตรอันตรายได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่เลย โอเคครับ ตัวละครตัวต่อมานะครับก็คือ อ่าทางด้านของ Chief Piglin นะครับ Chief Piglin Chief Piglin เอาไปเลยเอ่อ tier Chief Piglin ผมให้ tier นี่แล้วกันนะ tier พอได้นะ ตัวละครตัวต่อมาเลยครับก็คือ Warden หนึ่งในสหายร่วมรบนะครับผมที่ ร่วมรบในสงครามของคิงส้มนะครับ ซึ่งผมว่า Warden เนี่ย โหดนะ ไม่ใช่โหดธรรมดา ผมว่าโหดมากเลยแหละเอ่อ Warden Warden ผมให้เก่งชี้ไหนะครับผม โอเคครับตัวละครตัวต่อมาเลยก็คือเอ่อทางด้านของ Titan Ravager Titan Ravager ก็เอาไปเลยครับ tier เก่งชี้ไหนะ โอเคครับตัวละครตัวต่อมาก็สไปดี้นะสไปดี้สไปดี้ เอาไปพอได้แล้วกัน เพราะเออเขาก็ไม่ได้ ต่อสู้เก่งอะไรนะครับ อย่างที่เราเห็นใน AVM นะ ตัวละครตัวต่อมาก็คือ The Dark Lord นะครับ The Dark Lord ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ มึงเอาไปเลยครับ โคตรโหดโคตรอันตรายนะ ตัวละครที่สามารถเอาชนะ The Chosen One และอลันได้ขนาดลุม แต่มันก็ยังแพ้ให้กับ Second Coming Awakening ผมอยู่ดีนะ โอ้ยครับ ตัวละครตัวต่อมาก็คือ สเกลลี่นะ สเกลลี่ก็ tier พอได้ tier พอได้ เอนดี้พอได้ครับ แล้วก็นี่ครับ Spider Queen นะครับ Spider Queen เอาไปเลยครับ tier tier เก่งชี้ไหครับ โอเคครับต่อไปก็เป็นตัวละครตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวละครตัวต่อมาก็คือหมูของสีแดงครับ แต่นี่มันคือหมูร่าง hyper นะครับเพราะหมูเพราะฉะนั้นไอหมูร่าง hyper ครับมึงขึ้นไปอยู่โคตรโหโคตรอันตรายเลยครับวีรกรรมของมึงช่างโดดเด่นซะเหลือเกิน กระทืบกระทืบแม่มดนะครับอือหือโอเคครับและนี่ก็คืออ่า tier list ที่ผมจัดนะเอ่อถ้าผิดพลาดประการใดก็ หรือใครไม่พอใจตัวไหนก็พิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้มันเป็นแค่ความคิดส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ